หลังจากเมื่อวานนะครับที่เรามาตรวจรถกันนะครับ เราก็ได้กุญแจมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สต็อกที่ตรง Mazda นะครับ ตรงนี้เราอยู่ตรงบนชั้น 3 ของตึกนะครับ ตึกของเราจะเป็นที่เก็บรถนะครับ นี่หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับนะฮะ นี่ลงปุ๊บเราก็จะมาไว้ drop ไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมา ตรวจนะครับ ตรวจรถอีกรอบนึงนะครับนะฮะคันนี้ก็จะเป็นของคุณบิวนะฮะเมื่อวานคุณบิวมาดูแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เลขตัวถังนะครับ นี่นะฮะ แต่จะเป็นคันนี้แล้วนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเบื้องต้นเราก็จะทำการตรวจเช็คนะครับ ว่ารถมีรอยไหมนะครับ แล้วก็เราก็ทำการ เอารถลงไปล้างนะครับนะฮะลงไปล้างข้างล่างนะครับ แล้วก็เอามาขึ้นมาติดฟิล์มนะครับ แล้วก็เตรียมPDI นะครับ แล้วก็เอาไปชาร์จไฟขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ส่วนคันนี้นะครับรับวันที่ 27 นี้นะครับนะฮะของคุณบิวนะครับผมนะฮะเป็นตัวสี silver นะครับนะฮะภายในเป็นสีดำนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 499,900 บาทนะครับนะฮะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับนะฮะฤกษ์งามยามดีนะฮะวันที่ 27 นะครับ เดือน 9 นะครับ 2568 นะครับ นี่ รถได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะนี่ก็เป็นกุญแจนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับว่าเป็นกุญแจ คันเนี้ยเป็นดอกไหนนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ใส่เลข อ๋อมาแล้วนะครับนี่ กุญแจก็จะมีเลขตัวถังแบบนี้มาให้แล้วนะครับ ไม่มีเลขวินมาให้นะครับ แต่เป็นรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับอย่างเช่น Aion V จะไม่เขียนมาแบบนี้ให้นะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นนำเข้าอยู่นะครับ ก็จะเป็น มีเลข Serial Number นะครับของตัวถัง ที่ตัวรถที่ตัวกุญแจมาให้นะครับ ส่วนตัวที่เป็น Aion V ที่เป็นตัวผลิตบ้านเรา เขาจะไม่เขียนแบบนี้ให้นะครับ งงเหมือนกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปตรวจความเรียบร้อยก่อนที่จะเอารถลงไปล้างนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ นี่กุญแจ นี่ครับกุญแจเราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจไปพร้อม ๆ กันเลยนี่ ตัวนี้เป็นตัว Aion UT นะครับ วิ่งได้ 420 กิโลต่อ 1 การชาร์จนะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 499,900 บาทนะครับ เป็นรุ่น Standard นะครับนี่ สีภายนอกเป็นสี silver นะครับภายในเป็นสีดำนะครับนะฮะส่วนตัวรถเนี่ยตัว Aion UT เนี่ยจะมีอยู่3มีอยู่ 4 สีด้วยกันนะครับผมนะฮะสีก็จะมีสีเงินนะครับเนี่ยสีเงินคือสีนี้นะครับ สีเขียว สีขาว สีครีมนะครับนี่เรามีรถให้ดูพอดีเลยนะครับนี่ นะอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวจะเป็นหลังคาขาวนะฮะภายในมีสีดำแล้วก็สีเบจนะครับนี่ ผมมี สีให้ดูพอดีเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขอหยิบกุญแจก่อน นี่ ภายในสีเบจ นะครับ คันนี้ไม่มีกุญแจกุญแจไม่อยู่ในนี้นะครับนะฮะให้ดูภายนอกก่อน นี่ภายนอกจะเป็น ประมาณนี้นะครับ ฟิล์มยังไม่ติดนะครับไม่แน่ใจว่า คันนี้จะมีเจ้าของหรือยังนะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากได้รถไฟฟ้า 100% ไว้ใช้งานนะครับ ก็ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ก็จะพามาดูสีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีสี เงินสีเขียวสีครีมนะนี่สีครีมนะครับ สีครีมมีทั้งเบาะดำแล้วก็เบาะสีเบจนะครับนี่ ตัวที่เห็นจะเป็นตัวพรีเมียมนะครับนะฮะนี่ล้อจะคนละลายนะครับสำหรับตัว พรีเมียมนะครับเป็นล้อขอบ17นะครับนะฮะนี่แต่สีเหมือนกันสีเหมือนกัน สีสวยทุกสีนะครับสำหรับตัว น้อง UT นะครับนะฮะนี่ พอเดินมาใกล้เนี่ย เขาก็จะเปิดให้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สวยทุกสีเลยนะครับนะฮะสำหรับท่านใดที่สั่งจองไว้ก็ รอมารับได้เลยนะครับนี่นะ นี่ สวยๆสำหรับท่านใดที่อยากได้ รถสีอะไรก็แจ้งโจ้ได้เลยนะครับนะฮะอยากทดลองขับก็ แวะมานะครับผมนะฮะโชว์รูมของเราอยู่ตรง เส้นราชพฤกษ์นะฮะเป็นต้นซอยนะครับนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูรถเราก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น น้อง UT นะครับนะฮะ น้อง UT สี silver ฮะสีเงินนะครับ นี่ล้อจะเป็นล้อลายนี้ครับ นี่ล้อลายนี้สวยนะ เป็นล้อลาย ใบพัดนะครับนี่สวยๆแบบนี้ล้อตัว standard จะเป็นล้อขอบ16นะฮะ ไซส์ยางนะครับ215 60 R16 นะครับ นี่ ส่วนถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะเป็นล้อ17 นิ้วนะครับนะฮะ นี่ เดินเข้ามาใกล้เขาปลดล็อกให้แล้วนะครับนะฮะ นี่ภายในสีดำประมาณนี้เลย จอขนาดใหญ่มากนะครับจอขนาด 4.6 นิ้วนะครับนะฮะ จอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ ส่วน Android Auto รอไม่นานแล้ว เดือนหน้าก็จะได้อัปเดตแล้วนะครับสำหรับ Android Auto นะครับสำหรับสาวก Android นะ รออีกนิดนึงนะครับนะฮะตอนนี้ ได้เป็น สาวก iPhone ก่อน นี่ภายในสีดำ สวยนะครับนะฮะ สวยมากนะครับนี่ ดูด้านหลังก่อน รถยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปล้างกันแล้วนะครับนะฮะ นี่ สวยมากนะครับนะฮะ คันนี้รับวันที่ 27 นะครับ ตอนช่วงเช้านะครับ สวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถไม่มีรอยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไป ลงไปล้างกันนะครับสำหรับ น้อง UT นะครับ ตัว Standard นะครับนะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ 499,900 บาทนะครับผมนะฮะสีมีทั้งหมด 4 สีนะครับ มีสีเงิน สีขาว สีเขียวหลังคาขาวนะฮะแล้วก็ สีขาวนะครับผมนะฮะมีเงินมีเขียว มีครีม มีขาวนะครับผมสนใจรถสีอะไรแจ้งได้เลย เดี๋ยวเราจะเอารถ ลงลิฟต์ตรงนี้นะครับ ลงลิฟต์อยู่ด้านข้างนะครับ เตรียมเพื่อจะไปล้างแล้วจะเอามาขึ้นมาขัดเคลือบติดฟิล์มนะครับ แล้วก็เอาไปชาร์จไฟรอ คุณบิวมารับวันที่ 27 นี้นะครับนะฮะเดี๋ยวขอตัวไป เอารถลงไปล้างก่อนนะครับผมนะฮะฝากติดตามคลิปหน้าๆนะครับ ด้วยนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ